สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เรื่อง ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็คือต้นไม้มันก็จะเป็นตามนี้กันเลยนะครับ อ่า ต้นไม้ที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นี้เลยนะครับ อ่า ต้นไม้ต้นนี้เลยก็คือต้นไม้กับคนนะครับ แล้วก็อันนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะมีรูปคนนะครับ อ่า ก็คือ ก็คือมีรูปคน ที่ที่พูดอยู่นะครับ อ่า โอเคไหม อ่า <coughs> รูปคนด้วยนะครับ ก็คือคนกำลังพูด นะครับ อ่า รูปคนด้วยนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็คือเรากำลังพูดอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราก็จะมาดูเลยว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าบางที เราก็ยังไม่รู้กันซุกกันซิกกันนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะทำอย่างไร เพราะว่าบางทีเราก็ ให้คำตอบนิดนึงว่า เราทำอะไรมาบ้าง เนื่องจากเรามี สัญชนะ ให้เราทำการใช้กันนะครับ อ่า ก็คือเราใช้กันนั่นเองนะครับ อ่า โอเคไหมครับ อ่า ก็จะมี ปลา ว่ายอยู่ในน้ำนะครับ ปลาก็จะมีเต็มเลยนะครับ ก็คือปลาเป็นแบบนี้ขึ้นมาเองนะครับ อ่า ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ แล้วก็จะมีรูปผู้หญิงคนอยู่นะครับ โบกมือบ๊ายบายนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ รถไฟนะครับกำลังอ่าถ่ายรูปแล้วก็จะมีอ่านหนังสืออยู่นะครับ อ่า นั่นเองก็จะตามนี้กันเลยครับ แล้วก็จะมี อ่า เขาเรียกว่า เอ่อ ท้องฟ้าแล้วก็จะมีตามนี้กันเลยนะครับ อ่า โอเคไหมครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาก็จะตามนี้กันเลยนะครับ <coughs> โอเคไหมครับ อ่า ก็คือ เราสามารถโบกบิดโบกมือบ๊ายบายได้ นะครับ อ่า แต่ว่ามันมันก็ดีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เออ ดีมากเลยแหละครับ อ่ะ ก็คือเราสามารถใช้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ นะครับ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ก็คือเป็นหุ่นยนต์ไฟฟ้า แล้วก็จะมีให้เราวาดรูปเขียนคณิตศาสตร์ก็คือ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า โอเคไหมครับ อ่า ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า โอเคไหมครับ อ่า ก็คือ อันนี้เป็นแปรงลบกระดานนะครับ อ่า ดีครับ อ่า ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า ก็จะมีคนออกกำลังกายนะครับ อ่า แล้วก็จะมีรูปนกนะครับ อ่า รูปนกบินอยู่นะครับ แล้วก็จะมีสไปเดอร์แมนนะครับ เดินอยู่นะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ บินอยู่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีรูปขาวๆนะครับ อ่า แล้วก็จะมี เอ่อ ผู้หญิงเดินอยู่นะครับ อ่า ผู้หญิงได้ยินอยู่นะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาพูดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ